พิเศษพิเศษครับ กับสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ท็อปสุดปี สองพันเก้า โปรสุดคุ้มครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ตัวท็อปตัว อี แอล สวยๆเลยนะครับผม Accord นะครับเป็นรถยอดนิยม หรูหรามีระดับราคาป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านสามถึงล้านห้านะเพื่อนๆ แล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีด้วยนะครับ ตัวนี้ยังมีการขับขี่อยู่ทั่วไป เพราะเป็นรถที่ใช้ดีคุ้มค่าคุ้มราคา ความสวยงามทั้งภายในภายนอกยังลงตัวครับ ตัวนี้คุณได้สีเทา original เลยนะครับผม สวยๆ rare item ที่หายาก ตาไฟใสๆช่วงล่างนุ่มๆนะครับผม คันนี้ได้เบาะหนังสีครีมนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำ มีจอ Android มาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าไม่ต้องไปทำอะไรอีกครับ เบาะใสจริงๆนะฮะ ลายไม้นะครับ ยังมีความหรูหรา มีระดับเงาๆอยู่นะครับ เกียร์ ออโต้ใช้ได้ดีนะครับ ออกตัวคันเร่งต่างๆ เร็วทันใจเหยียบเป็นมา ชะลอเบรกต่างๆ ครบครันครับ คันนี้นะครับยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าในยุคนั้นถือว่าตัวนี้สมรรถนะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Honda Accord ตัวนี้สวยครับ สีเทาด้วยตัดกับโครเมียมดีๆนะครับ ดูแบบธรรมชาติดูแบบเบาๆนะครับ ไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดวัยรุ่นมากมายนะครับ ดังนั้นวันนี้จัดโปรใครช้าอดนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์มาคุยกันได้ครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะ สวยๆ ใสๆแบบนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับ คันที่แล้วผมจัดอยู่ที่ สองเก้าเก้า คันนี้ยังถูกกว่า สภาพดีกว่า สวยกว่าด้วยซ้ำไป รีบเลยครับ สองเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ โทรมาเลยครับ หรือแอดไลน์ด่วนๆนะ ย้ำด่วนๆนะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ต่างจังหวัดมาคุยกันครับ โอนจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถรับรถกันไปนะ เราหาทางให้ท่านได้จบกับรถคันนี้ได้แน่นอนครับ ที่นี่คัดรถสวยรถบ้านแท้ๆสวยดีตรงที่นี่ครับ